นี่สัญญาข้อที่สาม สีลัพพตปรามาส แปลว่าลูบคลำศีลและวัด คือว่าศีลและวัดที่เรียกว่าดีดีเนี่ยตัวเองไม่รู้จักดี อย่างไร แล้วก็ไป ยึดถืออย่าง โง่เขลา มันจึงเป็นไปในทางขลังและศักดิ์สิทธิ์ ถ้าเกิดความยึดถืออย่างโง่เขลามันรูปเรื่องมันก็จะกลายไปในทางขลังและศักดิ์สิทธิ์ แม้จะนับถือพระพุทธเจ้าก็นับถืออย่างบุคคลศักดิ์สิทธิ์พิเศษโดยที่ไม่ต้องรู้ว่าเป็นอะไร นี่จะนับถือพระธรรมก็อย่างเดียวกันอีกนับถือพระสงฆ์ก็อย่างเดียวกันอีก แม้แต่จะรักษาศีลอยู่วัดรักษาศีลก็เพื่อให้มันขลัง จะมารักษาอุโบสถมานอนวัดนี่เพื่อให้มันขลังไม่ใช่เพื่อมันดับกิเลสตัดกิเลสอย่างนี้อย่างนี้เห็นชัดอย่างนี้ไม่ใช่ ให้มันขลังให้มันได้บุญให้มันเป็นวิเศษวิโสอะไรไปก็ไม่รู้มันเป็นเรื่อง จับไม่ถูกตัวจริงเช่นรักษาศีล ก็จับศีลไม่ถูกตัวจริง ไปจับในแง่มุมของความขลังของความศักดิ์สิทธิ์เสียเสียเสียหมด แม้แม้จะประพฤติวัดปฏิบัติอย่างนั้นอย่างนี้เช่นธุดงค์เป็นต้น ก็ไปจับในถูกถูกแง่มุมที่ให้ขลังให้ศักดิ์สิทธิ์เสียหมด ไม่ถูกในแง่มุมที่ว่าศีลก็ดีธุดงค์ก็ดีมันฆ่ากิเลสอย่างนี้อย่างนี้ทำให้กายวาจาใจมันสะอาดอย่างนี้อย่างนี้มันทำไม่เป็น มันทำของที่ดีอยู่ ให้ เป็นของ ไม่ดีหรือโง่ไปเสียทำของฉลาดให้กลายเป็นของโง่ไปเสีย เขาทำมาสำหรับให้ฉลาดมันทำให้มันมาทำให้เป็นของโง่ไปเสีย แม้การใช้เครื่องไม้ใช้เครื่องใช้เครื่องใช้ไม้สอยผิดผิด นี่ก็เรียกรวมอยู่ในข้อนี้มันโง่ ของที่เขาทำมาอย่างดีสำหรับใช้อย่างดีมันไปใช้ผิดผิด ไม่สมค่า อันนี้ก็รวมรวมเรียกอยู่ในข้อนี้คือข้อสีลัพพตปรามาสนี่ นั่นอย่าได้มีอะไรที่ยึดถือไว้ผิดผิดในทางขลังในทางศักดิ์สิทธิ์ แต่ให้แจ่มแจ้งโดยเหตุผลโดยประจักษ์ว่าอันนี้มันเป็นอย่างนี้อันนี้มันเป็นอย่างนี้อันนี้มันเป็นอย่างนี้ พูดสมัยใหม่ก็ให้เป็นนักวิทยาศาสตร์ อย่าให้มันเป็นไสยศาสตร์เลย ไสยศาสตร์ต้องฝากไว้กับความไม่รู้อะไรแล้วสันนิษฐานคาดคะเนแล้วก็เหมาเหมากันเป็นความศักดิ์สิทธิ์ แต่ถ้าเป็นวิทยาศาสตร์นะก็ มันต้องเรื่องเห็นเห็นกันอยู่ ก็แก้ไขลงไปโดยตรง เช่นว่ามันเป็นอหิวาเกิดขึ้นถ้าไสยศาสตร์เขาต้องผีมาเขาก็สวดขับผีเขาก็ทำพิธีขับผีอะไรกันไปตามเรื่องเพราะเขามองไม่เห็นตัว อหิวา แล้วถ้าเป็นวิทยาศาสตร์เขาก็มองเห็นตัวอหิวาเห็นเชื้ออหิวากำจัดอหิวา คือเห็นว่ามันตายเพราะขาดน้ำเขาก็ให้น้ำเขาให้มันกินน้ำอย่าให้มันตายได้ ให้น้ำเกลือให้อะไรก็ตามอย่าให้มันตายได้เพราะขาดน้ำอย่างนี้มันก็ ป้องกันอหิวาได้รักษาอหิวาได้อย่างนี้เป็นต้น ถ้าทำอย่างนี้มันก็ไม่เป็นสีลัพพตปรามาส ที่ถ้าไปทำอย่างเสกเป่าขับผีขับอะไรกันแม้มันจะหาย ถ้าเผอิญหายมันก็ก็ยังเป็นสีลัพพตปรามาสแต่มันไม่หายแล้วมันต้องตายแน่ ที่เรื่องดับทุกข์ก็เหมือนกันอย่าให้มันเป็นรูปนั้น ทำเป็นในรูปที่ว่ามันมีอยู่อย่างนี้มีอยู่อย่างนี้ก็สิ่งนี้สิ่งนี้เป็นปัจจัยสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้นก็สิ่งนี้สิ่งนี้ปัจจัยสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้นชัดลงไปอย่างนี้ แก้ไขปรับปรุงให้มันถูกต้อง ก็เรียกว่าไม่มีสีลัพพตปรามาส เช่นจะทำอะไรในบ้านในเรือนก็อย่าให้มันกลายเป็นสีลัพพตปรามาส สมมติว่าจะมีหิ้งพระจุดธูปจุดเทียนกันเป็นการใหญ่ก็อย่าให้กลายเป็นสีลัพพตปรามาส แต่ให้เป็นการกระทำที่มองเห็นผลชัดอยู่ว่ามันเป็นอย่างนั้นอย่างนั้นแก่ลูกเด็กๆก็ดีแก่เราก็ดีอะไรก็ดี มันมีผลทางจิตใจโดยตรงไว้แหละดี อย่าให้เป็นเรื่องของสีลัพพตปรามาส รวมความว่าการปฏิบัติทุกอย่างนับแต่ไหว้พระสวดมนต์ให้ทานรักษาศีลเจริญ สมาธิอะไรก็ตามอย่าให้กลายเป็นสีลัพพตปรามาส นี่เรื่องอื่นๆที่มันเกี่ยวเนื่องกันมันยังมีอีกมากก็ระวังอย่าให้เป็นสีลัพพตปรามาส อย่างจิ้งจกทักอย่างนี้ อย่างโง่ว่ามันเป็น ลางร้ายเสียแล้ว ถือว่ามันเป็นดีนะจิ้งจกทักมันดีคือมันให้ มันจิ้งจกมันบอกให้ให้ทบทวนเสียใหม่ทบทวนเสียใหม่อ่ะให้มันเราสอบสวนเสียใหม่อ่ะมันก็ดีสิ พอจิ้งจกทักก็กลัวกลัวซะแล้วตัวสั่นซะแล้วทำอะไรไม่ถูกซะแล้วนี่มันโง่ อย่างนี้มันเป็นสีลัพพตปรามาส อะไรๆต้องเป็นไปตามอำนาจ ของอิทัปปัจจยตาคือเหตุผล แล้วมันก็ไม่มีสีลัพพตปรามาส นั่นในบ้านในเรือนฆราวาสนั่นแหละไม่ใช่ที่วัดเนี่ยจงดูให้ดี ว่ามันก็มีสังโยชน์สามประการนี้ที่จะต้องละเสีย ถ้าใครละได้เป็นพระโสดาบัน ที่มันก็ มันก็ มันก็อะไรก็ไม่ทราบเนี่ยมาก็พูดยากทำไมมันจึงไม่สนใจทำไมมันจึงไม่พยายาม พวกหนึ่งก็ตัดบทออกไปเถอะมันสูงเกินไปไม่ใช่เรื่องสำหรับเรา เนี่ยถูกสอนให้โง่ว่าไม่ใช่เรื่องสำหรับเราก็ไม่สนใจที่จะละกิเลสละสังโยชน์ หรือพยายามเพื่อความเป็นพระโสดาบัน ที่โดยมากนั้นนะมันไม่สนุกนี่ในการที่จะมาละกิเลสละสังโยชน์มันสู้ปล่อยไปตามกิเลสไม่ได้มันสนุกกว่ามันมีเพื่อนฝูงมากกว่า มันก็ปล่อยไปตามกิเลสมันก็ไม่เคยละ นี่กิเลสชั้นที่เรียกว่าสัญโยชน์ หรือสังโยชน์ก็ได้สัญโยชน์ก็ได้ ในชีวิตประจำวัน ของคนทุกคน ทุกคนหมายความว่าจะรู้พุทธศาสนาหรือไม่รู้พวกพวกไหนก็ตามไม่ใช่เฉพาะพวกพุทธพวกไทยพวกไหนก็ตามมันมีกิเลสอย่างนี้ ถ้าเขาละได้สามอย่างแรกนี้เขาก็จะเป็นพระโสดาบัน แปลว่ามันจะเดินเข้าสู่กระแสของพระนิพพานต่อไปข้างหน้าจะบรรลุนิพพานโดยแน่แน่นอน